กลายไปแม่อินควักเอาว่าอันมาเล่นนำแนวซั่นที่มีแต่ไปหลายซั่นนะครับ พอดีแม่อินว่าฝันอยู่นะครับ ก็เลยมาลองสอบถามความฝันของแม่อินนะครับ ในงวดวันที่ 16 สิงหา 2567 นะครับ แม่อินว่าฝันได้เป็นโตนะครับ ฝันได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับ ลองไปสอบถามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นฝันว่าจังใดไปจังใด แม่ฝันว่าไปเอาบุญทางใดก็แม่
แต่ว่าเขาเจ้าจัดงานอีหยังดอก เขาเจ้าจัดงานหลายหลาย ฮึดฮึดอยู่ มานี่ก็เลยไปนำเขาเจ้า ไปนำเขาเจ้า เขาเจ้าเลยว่าไปเอาเลขเอาเบอร์ เขาเจ้าก็เลยว่า นี่เด้อ เลขผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ เขาว่าจั่งซี้
ครับ
นี่เขาให้วงของไว้สิล่ะ 51 เด้อ อยู่ซั่นว่า
ครับ
อันบาดนี้เอามาปุ๊บบัดว่า 40 เท่านั้นว่า
มีผู้ส่วงมา
อันเขาละบอกไว้ว่าเขาว่าอันมี 51 กับ 40 ก็เลยว่ายายเลยว่าสิซื้อลองเบิ่งอยู่
เขาเขียนใส่หยังแม่ ที่แรกเขาเขียนบ่
อันเขาเฮ็ดวงไว้ มันเป็นคือจังอันนั้น เขาวงไว้ละบาดเขาเลยว่า 51 กับ 40
วงนี่วงใส่อิหยังครับ
คือจังกระดาษ คือจังขี้ดิน คือจังได โอ้ เพราะว่าเขาเฮ็ดไว้แล้วเขาก็ไป เพราะเขาม่วนแล้วเขาแห่บุญ คือจังแห่บุญ แห่หยังนี่แหม
แห่บุญแห่หยังนี่เนาะแม่เนาะ
ก็บ่รู้คือกันล่ะ แต่ว่าเขาแห่บุญ เจ้าของไปนำเขาแล้ว บาดนี้ได้เลขแล้วเจ้าของเลยกลับขึ้นมาเลยสะเดิดพอดี
บ่รู้ว่าแนวเขียนนี่เขียนใส่หยังเนาะแม่เนาะ
บ่รู้จักแต่ว่า
เขาเขียนไว้ต่ำหรือเขียนไว้สูงแม่
เขียนไว้รุ่นๆ ส่ำนี่ล่ะ เขาเฮ็ดไว้ว่า อันที่แรกก็ว่า ไปนำเขาไปส่องมันก็บ่เห็นดอก เขาเลยว่า เอาเด้อ 51 กับ 40 พะนะมันว่า เขาก็ไปเลย จักเขาไปไสแล้ว ก็สะเดิดขึ้นเนาะ ก็ปวดเยี่ยวพอดีแล้ว ก็ลุกมาเยี่ยว บ่มีหลายดอก มีเท่านี้ล่ะ บ่ได้ฝันอีหยังมากมาย
ครับผม ก็เป็นความฝันดีเด้ เพราะไปเอาบุญเอาทานเลยแม่
ก็ไปเอาบุญล่ะ
เออ ไปเอาบุญไหม
เออ เขาพาไปเอาบุญไสบุ บ่เห็นจัก ไปนำก้นเขาเนาะ
ครับ
เขาเป็นหมู่เป็นฝูงไปหลายๆ เด้ เขาไปหลายๆ แล้วบาดนี้ เพราะเขาบอกเลขแล้ว เขาพากันไปหมด เจ้าของก็อวยกลับซั่นตั๊ว
ตัวเลขได้แล้ว จำได้พร้อมในฝัน
อันจำได้ละ 51 กับมัน 40 แล้วเขาบอก แต่ว่าเขาก็ไปเลยแหม
เขาก็ไปเลย เขาบ่ได้บอกว่าบนบอกล่างนะแม่เนาะ
บ่ได้ว่าหยัง แต่ว่าเขาว่าได้อัน 51 กับ 40 บ่ได้บอกหยัง ได้เลขแล้วเจ้าของก็สะเดิดขึ้น ก็มันปวดเยี่ยวก็แล้วท่อนตั๊ว มันสะเดิดแล้วแหม
ฝันเมื่อใดนี่แม่
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนก็เป็นคืน 10
คืนวันที่ 13
คืน 13 เนาะ มื้อนี้ 14 เนาะ
มื้อนี้ 14 ลุกขึ้นมาว่าสิบอกอีสับ อันว่าสิว่าสับซื้อเลขอัน 51 กับ 40 ได้ฝันได้เมื่อคืนว่าสิบอกมันอยู่
โอ้
แล้วบ่ได้บอกมัน ไปนึ่งข้าวกลับขึ้นมา ซุมหนึ่งเพิ่นว่าบอกว่า หาถัง นั่นเขาแล้วถังออกมาล้าง หาถังสิไปใส่น้ำขอกน้ำแข็ง
คนผู้มานี่เป็นผู้เฒ่าหรือเป็นคนหนุ่มแม่ส่วนใหญ่
ซุมหนุ่มๆล่ะ เขาแตกบึ้มๆไป เขาสิไปเอาบุญใส่บุ
เป็นคนหนุ่มเนาะ บ่เป็นผู้เฒ่าเนาะ
บ่ บ่มีผู้เฒ่า มีแต่ผู้ซุม
ตีฆ้องตีกลองมาบ่
สุดแล้วล่ะเขาไปแม่ จะเขาไปไสแล้ว เขาไปนำเขา เจ้าของก็แล่นนำก้นเขาเนาะไป
โอ้ แล่นนำก้นเขาไป
แล่นนำก้นเขาไปแล้วเขาบอกเลขแล้ว จะเขาพากันไปไสแล้ว ก็สะเดิดเนาะ ก็สะเดิดขึ้นมา คำว่าสะเดิดขึ้นมาก็สิบ่ตายซะติ ไปนำเขาปานนั้น
โอ้ แม่ก็คิดว่าเป็นผีเนาะ
เออ ก็สิผีตั๊ว
เป็นคนเมืองผี คนเป็นคนทางเฮาเนาะ
สิว่ามันคนทางเฮาดอก
ครับ
สิมันผีนั่นแหละ คันแม่นบ่นั่นก็สิตายเอาตัว คันไปนำเขาแม่น
ไปนำเขาแล้วก็คือสิบ่ยังติแม่คิดว่า
เออ คิดว่าแหละก็สิเป็นซั่นตั๊ว อันนี้คือว่ามันผีอยู่ เดี๋ยวกลับขึ้นมาแม่
ก็สิ
อันเขาว่า เอาซะเด้อ 51 กับ 40 อยู่หั่นล่ะ ไปกันเด้อ ซั่นเขาว่า เขาก็ว่าเขาไปกันเด้อ เขาก็กลับขึ้นมาตั๊ว เขาบอกเขาว่าให้เฮาไปนำแม่
ครับ
เขาไปเฮาไปนำแม่
ไปยันมายัง
เออ ไปนำเขาก็สิบ่ตายเลยทันที
เออ
ก็ไปแม่
จำช่วงได้บ่แม่ ตีใด
สิราวๆ ตี 3 ตี 4 นี่ล่ะ
ช่วงกำลังแม่นเนาะ ตี 3
จักแม่นบ่แม่นแล้วบ่จักแม่
แต่ว่าจะซื้อลอตเตอรี่ไว้มันแม่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปเนี่ย
บ่ ว่าสิซื้อเลขอัน แต่ว่าอันยายอันนี้คือนำเขามาแท้ ยายอันติเมียเฒ่าหมายซั่นเด้ ว่าสิซื้อเลขลองเบิ่ง
นะครับ สำหรับแนวทางแม่อินงวดนี้ก็จำได้เลยเนี่ยเนาะ ว่าเขาเจ้าชวนไปเอาเลขบ่ หรือชวนไปเอาบุญ
ไปเอาบุญหรือหยังนี่ เขาไปนำ แล่นนำก้นเขา
โอ้ บัดไปฮอดนำเขาแล้ว บัดเขาสิบอกเอาเลข
เขาเอาเลขให้
นะครับ
เขาว่าเอาซะเด้อ 51 กับ 40 กลับเพียซะซั่น กลับมาตัวเขาบอกเขามา
กับเมียสาวซั่นเขาได้เลขเหรอ โอ้ย เอาเด้อพี่น้องงวดนี้ แม่อินคนฝันแม่นนะครับ ส่วนใหญ่ฝันนำกันตีบ่ค่อยถืกซื่อเด้ เขาสูงว่าแต่ตีบ่ถืกนะครับ ตามที่สัมภาษณ์มา ยังฝันเห็นงัวก็ไปเข้า 42 มาแม่เนาะ กัน แต่ว่างวดนี้เป็นโตเลย ลองเบิ่งเด้อนะครับ เพิ่นว่าแม่นไทยทางเฮาดอก สิเป็นทางผีทางสางไปซั่นล่ะเพิ่นว่า ให้แม่น
ก็สิบ่แม่นเฮาตั๊ว มันจังเขาจังบอกเขาขึ้นมาเนาะ
เนาะ แม่นอยู่แม่ เออ เป็นของ
เขาว่าขึ้นเมียซะเด้อบาดนี้ได้เลขเอาเมียซะ เขาว่าจั่งซี้แหม ก็ขึ้นมาตัวได้เหรอ เขาให้แล้วแหม
ครับผม งวดเลขสองตัวนะครับ เลขทั้งบนทั้งล่างโลดเด้อนะครับ กลับไปพร้อมนะครับ เลขฝันดีปานนี้บ่น่าพลาดเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งจัก 10 จัก 5 แหน่ ให้ผู้มีทุนหลายก็นำร้อยโลด <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไปได้หลายโลด หามีโชคนะครับ หมอรวยกับนำเสนอแนวทางแม่อิน ลาวก็เป็น ลาวว่าลาวก็จำได้ตัวเลขนี่แหละนะครับ ชัดเจน บ่หลงบ่ลืมนะแม่เนาะ
บ่ พอสะเดิดขึ้นก็ว่าสิบอกลูกซื้อพุ้นละ
ครับ
ที่แรกอันมันเป็นจั่งซี้ มื้อวานนี้อันของปู่ศิลาอั่นเพิ่นเฮ็ดมา ยายสาบ่ให้ปาก ผู้นี้เห็นเด้
เออ เออ
ยายสาว่า เอาแม่เบิ่งว่าซั่นว่า อันบอกว่าบ่ให้ปากคือปากนะ 279 ของปู่ศิลา
เห็นแบบใดแม่ ความหมายนี่
มื้อวานนี่
เห็นอยู่ เห็นในทีวีบ่
โทรศัพท์อีสับ
เฮ้ สองอะไรครับแม่
269
269 เด้อนะครับ แม่อินเห็นในโทรศัพท์ว่าซั่น อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เฮาบ่จักดอกของปู่ศิลา
ของปู่นะครับ
ปู่ศิลาเราเพิ่นก็เว้าอยู่สิ บาดนี้เลขขึ้นมาได้บัดนี้ ที่สับเราว่าจะปาก
เออ แม่ แม่
มันสิให้แม่เบิ่ง มันเฮ็ดอยู่หั่นเมื่อวานนี่
โอ้ย ว่ามันบ้านเพิ่นฮอดเว้าฮอดแต่ประวัติแต่เกิดที่แรก
มันเป็นเลขขันน้ำมนต์เพิ่นบ่เห็นแววๆ เด้อตัว
อันนี้บ่ฮู้จัก
เลขรถเพิ่นงวดก่อนก็ยังบ่ไกลยังแม่ออกรถ
บ่แม่น อันนี้บ่แม่นเลขรถ อันเพิ่นนั่งคือยายสมนี่ เพิ่นนั่งอยู่จั่งซี้ บ้านเพิ่น เพิ่นก็เว้าอันนั้นเว้านี่ บาดนี้เลขขึ้นมาช่วงนี้ล่ะ ขึ้นมา อีสับเลยว่า แม่ ซั่นว่า มันเลยเด้งสิเด้ โทรศัพท์ให้แม่เบิ่งแม่นบ่ มันเด้งสิล่ะ มันว่า เอาแม่เบิ่ง ซั่นว่า อย่าปากเด้อ ซั่นว่า เบิ่งแล้วบาดนี้ 269
แม่ เอาพี่น้องเฮางวดนี้โชคดีครับ
ที่ซื้ออยู่เด้
ครับ โชคดีเติบไปเด้งวดนี้ เฮาได้ฮอดความฝันในเทิงเลขปู่ศิลาครับ แม่อินเพิ่นเห็น เพิ่นจำได้ชัดเจนนะครับ ว่าอยู่ลอดท้องปู่ศิลาแม่นแม่ เลขมันแล่นขึ้นมาบ่
อยู่ซื่อนี่ล่ะ อยู่ซื่อนี่ล่ะ
ครับผม
มันออกอยู่โทรศัพท์ ยายสับ ยายสับเอาให้แม่เบิ่ง
ครับ
มันบอกว่าบ่ให้ปากเพิ่นเด้
ให้เบิ่งซื่อ
ให้เบิ่งซื่อ แต่ว่าแม่อดปากบ่ได้ แม่เลยว่าไปเจ้าเบิ่งไป
เออ
269 เอ้า คือว่าบ่ให้ปาก บางทีปากคือเก่าเลย ผู้ที่ปากไว้เนาะ
ครับ เพิ่นว่าเขาเจ้าพาไปบุญนะครับ ไปนำเพิ่น ไปเห็นตัวเลข เขาเขียนไว้ให้คือ 51 กับ 40 เพิ่นว่าได้เลขแล้วให้กลับนะครับ แม่อินก็จำได้ก็กลับมานะครับ เพิ่นว่าให้บ่กลับย้านไปเมืองเขาเพิ่นว่านะครับ ส่วนเพิ่นเห็นอยู่โทรศัพท์ลูกสาว ลูกสาวบ่ให้ปากเลขปู่ศิลาว่าซั่น 269 เอาเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องโชคหมานนำแม่อินเด้อนะครับ วันนี้เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคนครับ โอ้ย บ่ได้แวะถาม มาถามดูได้แม่ แม่ก็บ่ค่อยฝันเนาะ
เอาบ่ฝันเนาะ แต่ฝัน
เออ หัวแต่ฝันเนาะ โอ้ย แล้ว ดวงมี
บ่แม่น พอเห็นรูปของหลวงปู่ศิลา เห็นเลขล่ะ แล้วมาฝันเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่ ยายสับได้ว่า ช่วงส่ำนี่ล่ะ เวลาส่ำนี่ล่ะ 3 4 โมงแลงล่ะ ไอ้สับ มันเล่นอยู่หั่นเนาะ มันเลยเห็นปู่ศิลา
ปู่ศิลานี่โพสต์อยู่หมดมื้อหมดเว็น มื้อใด
คนกัน คือว่าล่ะแม่ คือคนน่ะเพิ่นศรัทธานะ คนศรัทธากำลังเป็นกระแส
คนศรัทธา ป๊าด ดาราก็มาคักกะดอเนาะ ผู้ใดก็มาคักกะดอ
กำลังเป็นกระแส
เพิ่นเป็นกระแสแม่
ปู่เราก็บ่ได้บอกเลขบอกเบอร์ดอก แต่ว่าคนไปถ่าย
แม่น
ถ่ายแล้วเขาเห็นเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เขาก็ไปตีเป็นเลข
บ่ อันนี้มันเป็นโตขึ้นมาเลยเด้
มันอาจสิเป็นนั่นทางช่องนั้นช่องนี้เขาเฮ็ดก็ได้แม่ เขาอาจสิไปเห็นในขันน้ำมนต์
เออ
หรือไปเห็นปู่ยกมือยกไม้ก็ได้
อันนี้บ่ฮู้จัก
โอ้ย แต่ก่อนเพิ่นหังยกมือค่ะ เดี๋ยวก็ยกจังซี่ เดี๋ยวก็ยก
เดี๋ยวบ่แม่น อันนี้เพิ่นก็นั่งเว้า นั่งภาวนาอยู่เนาะ เจ้าอีหยังแน่ล่ะ แล้วบาดนี้หังเห็นเลขขึ้นมาเนาะ ยายสาว่า อย่าปากเด้อแม่ซั่น อย่าปากเด้อ คนอดบ่ได้
อ้าว ขอบคุณแม่อินหลายนะครับ นี่แหละเพิ่นอดบ่ได้ เพิ่นก็บอกหมอรวย ให้เอฟซีโชคหมานให้ร่ำให้รวยนะครับ ให้ถืกหวยรวยเบอร์ จั่งค่อยเด้อ ผู้ใดโชคหมานก็จั่งค่อยคิดฮอดแม่อินก็ต้องโทรหาหมอรวยนะครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้ วันนี้ก็ให้มีโชคกันสุผู้สุคนนะครับ
สิลองเบิ่งอยู่เด้
ลองตัวแม่ไปปานนั้นแม่
สิลองเบิ่ง
เขาบอกพาไปเอาเลขปานนั้นแม่
ของปู่ศิลาก็สิลองเบิ่งอยู่
ไปได้แล้วเขาบอกว่า ได้เลขก็แล้วก็กลับเมียเท่านั้นนะ เขาบอกปานนั้นแม่
ครับ เขาบอกกลับมาต่อ บ่กลับมาปานนั้นเขาก็สิตายเนาะ
ว่าผมก็คิดว่าเขาเจ้าสิให้คักอยู่ ถึงมันแห่มันแหนเป็นคนหลายแม่ เขาเจ้าก็สิให้ตั้งใจให้ดีตัว ผีบอกหนคนบอกขึ้น ก็ขึ้นซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้ บ่ซื้อขึ้นซื้อลงก็นำตรงๆโลดยายเอ้ย บ่ 16 ก็ 15 บ่ 15 ก็ 14 จ้ะเนาะ 40 ที่หนึ่งเนาะ อยู่ประมาณนี้ล่ะ แต่ถ้ามักเด้อพี่น้องนะครับ หรือเอาตรงๆก็จัดไปโลดนะครับ
อันนี้ซ้ำหน่อยแม่
ครับ ขอบคุณแม่อินหลายเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้พี่น้องเอฟซี สวัสดีครับ